สวัสดีครับ สวัสดีครับ เป็นไงกันมั่ง หลังจากปลดล็อกกันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มีโครงการไปไหนกันมั่งครับ ตั้งแต่เพิ่มพื้นที่ใช้สอยบนหลังคา ป่านนี้ก็ยังไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติม ก็ได้โอกาสดีวันนี้ ว่าจะติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ขนาดกระทัดรัด ใช้งานเบาๆเพิ่มขึ้นมาสักชุด ก็แผ่นไม้ก็ไว้ใช้ทั้งสองงาน ต้องเปิดไปก็ใช้กางเต็นท์หรือวางสิ่งของเพิ่มเติมได้ ในส่วนหลังจากใช้งานเสร็จ พับกลับที่เดิมก็ในส่วนกลางวันเนาะ กลางวันก็แผงโซลาร์เซลล์แล้วก็จะที่ติดตั้งข้างบนก็จะได้รับแสงแดดเต็มที่ ก็คือพับมาไว้อีกด้านหนึ่ง มาดูการติดตั้งโซลาร์เซลล์มินิโซลาร์เซลล์ใช้งานเบาๆกันครับแผงเล็กกระทัดรัดกับใช้งานกับได้กับอินเวอร์เตอร์พันวัตต์เนาะ ก็ติดตั้งง่ายๆ เพราะว่าแผงแผงไม่ใหญ่แล้วก็น้ำหนักเบา อันนี้เป็นแผงทดลอง ถ้าจำเป็นต้องใช้เยอะกว่านี้ก็อาจจะต้องขยับขยายต่อยอดกันไป อันนี้ก็ทดลองใช้งานเบาๆ งานแสงสว่าง งานชาร์จ พวกหลอดไฟ พวก ยู เอส บี power bank อะไรเล็กๆ น้อยๆเนาะ แล้วก็พวกพัดลม พัดลม สิบสอง โวลต์ ก็ได้กลางวันเราก็จะใช้โซล่าเซลล์ พอตกกลางคืนเราก็จะเปิดบานไม้ออกไป เพื่อที่จะกางเต็นท์ ท็อปเต็นท์ได้เนาะ อันนี้คือเป็นโครงการอนาคต ที่ว่าจะมีเต็นท์บนหลังคา ก็คงจะไม่จัดซื้ออะไร อาจจะทำแบบชั่วคราว ทดลองนอนดูก่อน เพราะชีวิตประจำวันก็ไม่ได้นอนบนรถตลอดอะเนาะ ก็เวลาใช้เวลาเข้าสวน ขี้เกียจขับรถกลับบ้านก็ นอนในสวน ก็จะมีอุปกรณ์ อำนวยความสะดวกเล็กๆน้อยๆ ถ้ามีอะไรมั่ง ไฟแสงสว่าง พัดลม อาจจะเป็นมีหม้อหุงข้าว สิบสอง โวลต์ แต่พวก หุงหาอาหารก็จะเป็นพวกเตาแก๊สมากกว่า นี่ครับก็ติดตั้งเสร็จแล้วก็จะ ได้เล็กๆประมาณนี้ อันนี้ตอนกลางวันตอนยัง ไม่ได้กางเต็นท์เนาะ เวลาตกเย็นเราก็จะ เปิดบานแผ่นไม้ ไปอีกด้านหนึ่งแผงโซลาร์เซลล์ก็จะดูอยู่ด้านล่างไม่เกะกะ แล้วก็ไม่ไม่ถึงกับไม่ถึงหลังคานะก็จะ อยู่ข้างบน บนหลังคาอีกที ก็เล็กๆกระทัดรัด เพราะรถก็เล็กอยู่แล้วมินิมินิ มินิ camping car กับซูซูกิ วิทาร่าสามประตู อย่างลักษณะการปิดก็ ไม่ได้ยุ่งยากอะไร น้ำหนักไม้ก็ไม่ได้หนักมาก ปิดเปิดสะดวก เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์ภายในรถกันว่า แผงโซลาร์เซลล์ใช้กับวงจร อุปกรณ์โซลาร์เซลล์ประมาณไหน ก็จะเล็กๆกระทัดรัด พอดีกับรถ มีชุดอินเวอร์เตอร์นะอินเวอร์เตอร์ ที่พันวัตต์ ที่จริงถ้าไปแคมปิ้งตรงบริเวณที่เขามีไฟเนาะเราก็สามารถดึงไอ้ปลั๊กสีดำอะ เสียบเข้ากับต่อพ่วงเข้ากับไฟ สถานที่ได้เลย อันนี้เป็นแบตเตอรี่ทดลองนะครับมันติดมากับชุด ชุด kit ของโซลาร์เซลล์ก็ลองมาต่อดู อันนี้ก็เป็นแผง ไฟ สิบสอง โวลต์กับพอร์ต ยู เอส บี สอง พอร์ต ตอนนี้ก็ทดลอง ชาร์จ จากไฟจากแผงโซลาร์เซลล์ เข้ามาแล้ว สิบสาม นี่จะเป็น สวิตช์ให้เบรกเกอร์แบตเตอรี่แล้วก็โซลาร์เซลล์ อุปกรณ์ที่เห็นก็จะมีพัดลม ต่อไปก็จะเป็นพวก ไฟเนาะ ไฟแสงสว่าง ที่อาจจะเป็นไฟว่าใช้ ชาร์จด้วย ยู เอส บี อันนี้ก็เป็นไฟจากโซล่าเซลล์ ไม่มีอะไรเลย มีไม่นอนกับเก็บอุปกรณ์นิดๆหน่อยๆ ก็ เครื่องครัวก็จะมีพวกเตาแก๊ส ก็อุปกรณ์ทำอาหารทั่วๆไปเล็กๆน้อยๆ มาลองพัดลม เบอร์หนึ่ง ก็ ไม่ดังเท่าไหร่ ก็หมุนหมุนได้รอบเนาะ พื้นที่เล็ก เปิดในเวลากลางคืน ในป่ามันก็ ไม่น่าจะมีปัญหา ก็น่าจะ เย็นระบายอากาศได้ อันนี้พอเปิดเปิดแรงก็จะเสียง ดังหน่อย อาจจะใช้แค่ เบอร์หนึ่งก็พอแล้ว ก็มีพอร์ต ยู เอส บี เพิ่มทั้งสี่ สี่รู สี่จุด ตรงนี้อีกสอง ก็ไปไหนมาไหนก็อาจจะได้เต็มที่สองคน แผ่นไม้ครั้งที่แล้วก็คือ เป็นบานพับเหมือนกัน ไว้ ต่อที่นอน อันนั้นก็เป็นเตาแก๊ส กระติกสัมภาระน้ำแข็ง ให้ความเย็น มีความสุขกับการไปแคมปิ้งกันนะครับ สวัสดีครับ